เตรียมจะนอนมันก็คิดคลิปดีๆขึ้นมาได้มันได้อย่างนี้ดิ วันหลังต้องมี คลิปปิดท้ายก่อนนอนนี่คลิปสุดท้ายก่อนนอนนะครับ ทำอะไร ลาออกมาทำอะไรดี ดูเหมือนผมจะเน้นแต่คำว่าลาออก <laughs> จริงๆก็ไม่ได้อยากไปเน้นอะไรมากนะครับแต่เผอิญมันโยงกันแล้วรู้สึกว่าเออมันก็มันก็จริงนะครับ ลาออกมามันก็มีโอกาสทำหลายอย่างนะครับผมทำแม่งหมดเลยทั้งสมัครงาน แต่ยังไม่ได้ทำนะตอนนี้ขอเว้นก่อน นะไม่อยากทำเรื่องเครียดๆเอาทำสิ่งที่สบายใจก็นี่แหละทำคลิป YouTube นะแต่ว่า ก่อนหน้านี้ก็จะเน้นแต่เอายอดมีทดลองทำอะไรแบบแปลกๆหรือว่าคลิป ก็ไม่ค่อยได้ยอดแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ อ่าคือบางครั้งนี่ทำสิ่งที่รักนะไม่ได้ตังค์ ใช่ไหมครับแต่บางครั้งเราไม่ทำเลยเนี่ย มันก็ดูกระไรอยู่นะมนุษย์เกิดมาก็ ขอสักครั้งนะดังนั้นเนี่ยผมจะประสานไปก็คือตอนนี้ยังไม่ต้องรีบ หารายได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าเพิ่งเดือนแรก ก็กำหนดเวลาไว้สักสิบวันนะคือแน่นอนผมทำอย่างอื่นไปด้วยแต่ทำคลิปเนี่ยพยายามจะทำให้เยอะและทำตามใจตัวเองด้วย เพื่อลองดูซิว่าอะไรที่มันจะทำแล้วเกิดถ้ามันไม่เกิดก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็อาจจะยังทำตามใจตัวเองแต่ว่าน้อยลง นะครับให้กำหนดเวลาไว้สิบวันนะถึงวันที่สิบพฤศจิกา อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เป็น <laughs> ก่อนจะเริ่มเนื้อหาต้องมี intro intro ก็คือ ทำสิ่งที่อยากทำทำไปเลย นะครับผมมีหลายอย่างมากนะที่อยากทำนะประวัติศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งนะสมัยก่อนอินจัด แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ได้อินอินแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นต้องทำมาหากินด้วยแล้วก็ นั่นแหละเอาเป็นว่าเอาเป็นประวัติศาสตร์เชิงประยุกต์นะผมจะทำเรื่องโมเดลด้วย นะมีผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งเอ่ยชื่อเลยกันอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์เนี่ย วางแผนให้เศรษฐกิจไทยบางคนก็บอกดีหรือไม่ดีไงแต่ผมว่าดีนะ เพียงแต่ว่าไอเดียของท่านเนี่ยนะสอดคล้องกับแนวคิดของโมเดลนะแล้วผมก็ชอบโมเดลค่อนข้างมากอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ แล้วก็รีวิวนางงามนี่ก็เรื่องหนึ่งนะแต่คงจะทำไม่เยอะหรอกนะครับเบื้องต้นก็ทำของเจ้าแสบแล้วก็ มิเชล นะครับ แล้วก็ เข้มบุกนี่ทำอยู่แล้ว หรืออาจจะทำคนอื่นเพิ่มกันด้วยเดี๋ยวลองดู อ่าบอสนวัตเนี่ยได้ยอดอยู่นะเดี๋ยวทำดู เอ็ม จี ไอ เอ็ม จี ที เนี่ยนะ อืมบางคนบอกให้ให้เน้นแนวแบบวิเคราะห์บุคคลเลยเออมันก็ดีนะแต่โอเคก็อยากทำอย่างอื่นบ้างเอาให้ทำให้สุดเลย นะทำเรื่องหนังสืออะไรด้วยนะ how to เลยที่อ่านมาเงี้ยบางอันเนี่ยแต่อาจจะหยิบเป็นจุดๆนะครับไปรีวิวเยอะบางทีมันเครียดแล้วมันก็แบบเอาง่ายคืออะไรที่ทำง่าย แล้วเป็นสิ่งที่อยู่ในใจทำออกมาเลย ตอนแรกคิดอีกอันนึงนะคิดเลยในใจตอนนั้นทำเลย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  เออ ก็ดีเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวค่อยๆดูว่า จะยังไงหรือว่ารีวิวแต่รีวิวนี่ยังไม่รู้ว่าจะนั่นแค่ไหนเนี่ย รีวิวครีมนางงามซื้อมายังไม่ได้ทาลดลดจุดด่างดำนะมันอาจจะมีไม่เยอะเนี่ยแต่ใต้ตาเนี่ยไม่จะได้เปล่าก็ลองดูนะอีกอันหนึ่งครีมเน็กเซรั่มทาคอเนี่ยดีเริ่ม มีรอยเหี่ยวย่นนะแต่ว่าก็ช่วงหนึ่งป่วยไปก็ไม่ได้ไม่ได้ทาแต่ป่วยไม่เกี่ยวกับครีมเขานะป่วยของผมเองแต่ว่าเดินเหินลำบากนะก็เวลาทาครีมแล้วล้างก็จะลำบากก็เลยหยุดไปก่อน นะครับก็ประมาณนั้นแหละ อืมคือตอนเนี้ย อ่ะอยากทำอะไรได้ทำเลยเออทำไปแต่อย่างน้อยได้ทำนะแต่ถ้ามัวแต่อ่านหนังสือหรือนอนพักนอนอะไรแบบเนี้ยเล่นนอนเสร็จก็ดูนู่นนี่แบบเพลินๆเล่น เนี่ยเจ็บนิ้วอีกกดไปกดมานะหรือดูเฉยๆก็แบบก็ดูไปก็ดีก็ได้ไอเดียนะแต่พอได้วัตถุดิบก็ควรจะเอามาขายบ้างหรือเอามาย่อยการพูดก็คือการย่อยแบบนึง นะครับอืมอันนี้ก็จะช่วยเสริมประสานไหนๆก็ลาออกมาแล้วก็ลองทำสิ่งเหล่านี้ดูนะ หวังว่านะหลายครั้งเนี่ยบางคนทำแล้วแม่งกลายเป็นเกิดรวยเลยแต่ผมก็ยังไม่ได้คิดหวังขนาดนั้นนะถึงแม้เขาจะบอกว่าให้ต้องคิดอ่ะผมก็พยายามฝึกจิตให้คิดนะมี mindset แบบมีพลังนะแล้วเดี๋ยวมันจะดึงดูดแต่โอเค ก็ยังทำไม่เต็มที่แต่ต่อไปเอางี้เดี๋ยวสิบวันนี้จะพยายามทำดู หมายถึงว่าทำคลิปมาทำแต่ว่าทำจิตให้มันดึงดูดพลังเงินนะครับ ผมไม่แนะนำนางงามหลายคนให้เป็นแนว queen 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 แต่ ตัวเองกลับไม่ queen ไม่ใช้พลังดึงดูดนะ ยังมีบุคลิกที่ ก็เล่นเล่นเฮฮานะไปบอกเจ้าแสบแต่จริงๆตัวเองก็ ก็ยังไม่พยายามทำตัวให้มีพลังนะ queen นี่ก็คือพลังอย่างหนึ่งนะครับเป็นพลังที่ว่าฉันต้องได้ ฉันต้องสำเร็จ Conquer the world Conquer the world นะครับ นะเดี๋ยวผมใส่พลังมั่งครับผมใส่คลิปเนี่ยจะไม่ได้คลิปสุดท้ายละก่อนนอนนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้แสบอีกคลิปหนึ่งก็ได้พลังควีน พลังแสบนะครับ นะรวมถึงมิเชลด้วย อ่ะ มีอะไรที่อยากจะพูดส่งท้ายอีก ผมมาผมเป็นกำลังใจทุกคนดีกว่า แต่ผมมองว่ายุคนี้โอกาสมันเปิดกว้างหลายอย่างที่เรามองว่าทำแล้วไม่ได้ตังค์มันอาจจะได้ก็ได้ อืมนะอย่างเช่นเรื่องกลุ่มด้อมกลุ่มเดิมอะไรเงี้ยไลฟ์ขายของนางงามเนี่ยนะโอ้โหมาไลฟ์นะเขาบอกบางบางคนตอนแรกดูแปลก สุดท้ายตอนหลังทำไปทำมาเฮ้ยแม่งได้ตังค์เว้ยกลับกลายเป็นว่าบอนวัดเนี่ยนำเทรนเลยนะบางทีเราไปคิดมากไงเฮ้ยนางงามไม่ควรมาขายของมันไม่เกี่ยวยุคนี้อะไรขายได้ขายก่อน หรือตอนแรกเรายังรู้สึกว่าเออไม่ควรขายเราก็ทำมันแบบเนี่ยทำคลิปทำอะไรเงี้ยแต่คลิป YouTube เนี่ยทำอะไรได้ตังค์เลยนะ ถ้าคุณมีสามารถเปิดโฆษณาได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ถ้าชอบกดหนึ่งไม่ชอบกดสองนะครับ หรือว่าถ้าชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็กดสามนะครับสวัสดีครับ